ตอนนี้ ประธานสภาลาออกสภานี้ทำไงฮะ ท่านจะลาออกไหม ไอ้ผมผมสมมุติไง ก็ต้องเลือกใหม่วิธีการเลือกใช้ระบบเดิมการเลือกก็คือ มีการเสนอนะแล้วมีการลงมติ นะครับการเลือกรองประธานสภาก็เช่นกันใช้ระบบเดิมมีการเสนอมีการลงมติแต่ในระหว่างที่ประชุมนั้นไม่มีประธานสภาก็ให้บุคคลที่อาวุโสในที่ประชุมมาเป็นประธานชั่วคราวนะครับ เลขาล่ะท่านเลขาสภา ลาออก วันนี้จะประชุม สภา อยู่ๆเลขาลาออก สภาทำไงฮะ
เรียกเรียกคนนั้นมาแทน
อืม เรียกแทน
สมาชิกในสภา
มันมีอบตอยู่แห่งหนึ่งเลขาไม่อยู่เลขาไปอบรมเลขาคือปลัด ปลัดไปอบรมอยู่วันนี้จะประชุมสภาใครจะเป็นเลขาให้
เรียกเรียกสมาชิกสภา
เขาก็ถามมาว่าให้รองปลัดเป็นเลขาแทนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าไม่มีถ้าเลขามีแต่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็ให้สมาชิกสภาในที่ประชุมแห่งนั้นในขณะนั้นเลือกกันเองก่อนคนหนึ่งเป็นเลขาชั่วคราวนะครับถ้ามีปัญหานี้เช่นวันนั้นท่านปลัดเป็นเลขาใช่ไหม เอาวันนั้นท่านปลัดบอกโอ้วันนี้ปวดท้อง อ่ะถามทำไมปวดท้อง เมื่อวานทานเยอะอย่างเงี้ยมาไม่ได้ที่จะประชุมสภาเร่งด่วนทำไงใช่ไหม ก็ให้ที่ประชุมสภามีการเลือกเลขาชั่วคราวจากสมาชิก จากสมาชิกนะฮะเลขาชั่วคราวนะครับ การแต่งตั้งประธานสภาก็นายอำเภอแต่งตั้งนะผ่านไปเลยในรายละเอียดนะ รองประธานสภานี่มีกี่คนนะคนเดียวเนาะ เป็นความรู้นิดหนึ่งถ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะมีสองคน นะอบจอย่างอบจขอนแก่นนี่มีสองคนแต่ถ้าเป็นเทศบาลเป็นเป็นอบตเรามีหนึ่งคนนะฮะ ตอนนี้เป็นความรู้นิดหนึ่ง ในส่วนของ การเลือกถ้าเลือก